สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้กับผมนะครับณัฐก็พามาอัปเดตนะครับหน้าร้านใหม่นะครับสำนักงานใหญ่ของเรานะครับวันนี้มีรถไถ รถเกี่ยวรถขุดแล้วก็รถกระบะนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับมาแนะนำให้กับลูกค้า เอฟ ซี ในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รถทุกคันนะครับทางร้านเราขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับเน้นย้ำนะครับขายสดและออกผ่านธกสเท่านั้นนะครับไม่มีผ่อนดาวนะครับวันนี้มีคูโบต้ามียันม่ามีอิซกินะครับแล้วก็รถขุดนะครับมาแนะนำให้กับลูกค้าได้ชมกันใครที่สนใจนะครับขอฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับพิกัดร้านเรานะครับอยู่ก่อนถึงตัวอำเภอวังสามหมอเพียงเจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นนะครับอยู่ก่อนถึงตัวอำเภอวังสามหมอเจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นนะครับถ้าไปข้างหลังนี้นะครับก็จะไปที่อำเภอศรีธาตุไปอุดรธานีนั่นหมายความว่าร้านของเราอยู่ถนนเส้นหลักนะครับก่อนถึงตัวอำเภอนะครับเดี๋ยววันนี้พาชมนะครับรถไถแต่ละคันนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับมีหลากหลายรุ่นเลยไปชมกันเลยครับวันนี้นะครับก็มีรถไถนะครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับรถเกี่ยวก็ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าแสนสามหมื่น รถขุดราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับมาคันแรกกับเจ้ายันม่านะครับ อี เอฟ สามเก้าสาม ที ครับสามสิบเก้าแรงม้านะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์สามสูบรถปีหกสองครับล้อทองรถเพิ่งเข้านะครับยังไม่ทันได้ล้างยังไม่ทันได้เช็คยังไม่ทันได้เก็บนะครับตัวนี้ก็ราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทได้อุปกรณ์ด้านหน้าได้หางนะครับสามสิบเก้าแรงตอนนี้ผมมีทั้งหมดห้าคันนะครับใครที่สนใจเดี๋ยวดูคลิปเลยนะครับดูคลิปติดตามกันไปนะครับตัวนี้ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับรถปีหกสองสภาพยางนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สวยๆมาอีกหนึ่งคันครับยันม่า อี เอฟ เจ็ดสองห้า ที นะครับยันม่าเจ็ดสิบสองแรงม้าครับตัวนี้ได้ด้านหน้าได้หางพวนหกใบนะครับของ ซี เอ็ม ที รถสวยมากครับคันนี้ คันนี้เอาไป สี่แสนห้าหมื่น บาทครับ สี่แสนห้าหมื่น บาทเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนมีครบรถสวยๆรถแห้งๆรถเดิมๆนะครับใครที่หารถกำลังแรงม้าเยอะๆตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็ทนๆนะครับตัวนี้ผมลองขับดูแล้วแรงดีมากๆนะครับตัวนี้เป็นคลัตช์แห้งนะครับสำหรับยันม่าเจ็ดสิบสองแรงม้าคันนี้นะครับเอาไปในราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่น บาท มาคันที่สามครับกับรถตัก เอฟ เอ็ม World นะครับ ดับเบิลยู ดี สี่ ห้า สี่ เค ครับคันนี้เป็นรถใหม่มือหนึ่งนะครับแต่ผมขายในราคามือสองเพียง สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับยางใหม่นะครับรถใหม่ๆนะครับรับประกันสองปีเต็มจากโรงงานนะครับพร้อมชุดตักใหม่ของช่างเหน่งนะครับจะมีชุดตักแล้วก็จะมีถังถ่วงนะครับราคานะครับค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทคุ้มๆครับเล่มทะเบียนนะครับเป็นชื่อผมเองนะครับรถมือหนึ่งนะครับมาอีกหนึ่งคันครับคันที่สี่นะครับสำหรับตัวถูกของเรานะครับในวันนี้นะครับก็จะเป็นพระเอกนะครับคูโบต้านะครับ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พี ที โอ นะครับใครที่ อยากได้รถไปดัน ไปไถไปตัดหญ้านะครับ รุ่นนี้ตัดหญ้าได้นะครับ ได้อุปกรณ์ได้ด้านหน้าได้หางสามนะครับ ถ้าใครอยากได้ตัวตัดหญ้าก็ซื้อเพิ่มครับ ใส่ตัวตัดหญ้าหนึ่งเมตรได้นะครับ น้ำมันถังเดียว สองร้อย สามร้อย วิ่งได้ทั้งวันนะครับ คันนี้เอาไปในราคาเพียง เก้าหมื่นห้าพัน บาท รถสวยมากนะครับ รถสีเดิมนะครับ เป็นรถเปิดประทุนนะ ไม่ต้องถามหาแผ่นหลังคานะครับ ไม่มีนะครับ มีใบดัน มีหางให้นะครับ สองชิ้นนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาท ถัดมาครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ครับ วันนี้เอาเนื้อเนื้อเนาะ สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ Direct ครับ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็นรถรุ่นนิยมใช้นะครับ แล้วก็เป็นรถที่เราได้เช็คเก็บสภาพเก็บงานร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาง ตัวนี้ก็สภาพยางถือว่าอยู่ในราว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ด้านหน้า ได้หาง เก็บสี เก็บรายละเอียดใหม่นะครับ จากราคาที่เปิดขายกันอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน วันนี้นะครับ เหลือแค่ราคาเพียง สี่แสน บาทถ้วนนะครับ แขนหลังจัดให้แบบยกน้ำหนักเยอะๆแบบ ห้าสิบ เลยนะครับ เป็นแขนหลังแบบก้ามปูนะครับ ตัวนี้ราคาเพียง สี่แสน บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ เป็นรถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้สองชิ้นนะครับ ด้านหน้าได้หาง มาถัดมานะครับ คันที่ห้านะครับ คันที่ห้ากันบ้างกับ อิซกินะครับ อิซกิ เอ็น ที ห้าสี่สอง Turbo นะครับ รถใช้งาน สอง ปีครับ ปี หกห้า รถใช้งานเพียง ห้าร้อยห้าสิบสอง ชั่วโมงการทำงาน ตัวนี้ผม ผมรีวิวจนจำชั่วโมงได้แล้วนะครับ รถสวยๆเนี่ย สวยมากๆเลยครับ น็อต ไม่ขยับ ยางเดิมนี่สภาพเดิมๆแบบยังไม่ทันได้ล้างเลย ใครได้ไปผมบอกเลยว่า คันนี้เหมือนรถใหม่มากนะครับ ดูนะครับในซุ้มล้อนะครับ ดู mark ทุกอย่างเดิมๆเลยครับ มาพร้อมกับผานใบเต็มๆนะครับ เป็นผานห้าของอิซกิแท้นะครับ ตัวนี้เอาไปในราคา สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ สามแสนสามหมื่น บาท ตัวนี้สวยๆเลยไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เดี๋ยวเคลือบขัดสีเก็บรายละเอียดให้นิดหน่อย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็จบแล้วนะครับ สามแสนสามหมื่น บาท อ่ะ ถัดมาครับ อิซกิอีกหนึ่งคันครับ ที่ร้านเรามีแต่รถรุ่นแบบนิยมใช้นะครับ ใช้ในในไทยซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นรถใช้งานในครัวเรือนนะครับ เพราะว่าไม่มีรถบุกเบิกนะครับ พวก เก้าห้า พวก แปดห้า นะครับ ไม่มีนะครับ ก็จะมี เจ็ดสิบ อยู่คันหนึ่งซึ่งยังไม่เก็บงานไม่เสร็จนะครับ อ่า คันนี้ อิซกินะครับ ห้าสิบสี่ แรงม้านะครับ เอ็น ที ห้าห้าสี่ นะครับ คันนี้ได้อุปกรณ์ สอง ชิ้นเหมือนกันนะครับ รถจดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเวทมาให้ด้วยนะครับ เวทถ่วงล้อหลังนะครับ คันนี้เอาไปในราคา สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ห้าร้อยห้าสิบแปด ชั่วโมงการทำงานนะครับ คันนี้ ห้าร้อยห้าสิบแปด ชั่วโมงการทำงาน เป็นรถทางภาคใต้นะครับ เป็นรถทางภาคใต้นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบ เน้นย้ำ รถสภาพสวยมากสีเดิมนะครับ ลูกค้าเดิมขยายฐานล้อหลังมานะครับ ถัดมาครับ คูโบต้านะครับ รุ่น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ มีสองคันนะครับ อยู่ด้านบนอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ Direct Injection ครับ สองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ระบบเป็นแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยนะครับ รุ่นนี้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากประเทศญี่ปุ่นผลิตในญี่ปุ่นนำเข้ามาขายในไทยเป็นรุ่นแรกๆแล้วก็เป็นรถที่ใช้ดีมากๆตัวนี้นะครับก็เป็นรุ่นแรกของคูโบต้าที่ทำมาเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับยางสวยทั้งสี่เส้นครับสภาพยาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับแล้วก็ราคาประหยัดด้วยนะครับจากรุ่นนี้เคยเปิดขายกันอยู่ราคา สองเจ็ดห้า นะครับวันนี้จัดโปรลดราคาลงเหลือ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบ อ่ะมารถเล็กๆนะครับ ใครหารถเข้าล่องอ้อยนะครับเป็นรถเข้าล่องอ้อยเป็นพวงมาลัยเพาเยอร์นะตัวนี้ยี่สิบเอ็ดแรงม้าเครื่องยนต์เป็นสามสูบ Direct สองเพลา โฟร์ wheel ครับ คันนี้เอาไปในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับได้ตัวรถเราแถมโครงกันอ้อยให้ด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะเอาไว้ทำไมนะครับแถมเข้าไปเลยนะครับมันมาอย่างนี้ก็ไปอย่างนี้ครับอ่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่หา ผานขุดมันนะครับเอาราคาเริ่มต้นเนาะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผานยกล่องราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับเน้นย้ำไม่มีใบนะเป็นราคาเริ่มต้นนะครับถ้ามีใบก็เริ่มตั้งแต่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไปนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไป ส่วน ripper นะครับ ทำรุ่นนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย มารับเองก็ลดส่วนลด หนึ่งพัน นะครับ ผานบุกเบิกนะครับราคาเริ่มต้นที่ สามหมื่นแปดพัน ผานพรวนราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพัน เทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวนะครับจัดโปรโมชั่นเหลือ สี่หมื่นสามพัน อ่ะวันนี้สั้นๆนะครับแต่ว่าได้ใจความนะครับวันนี้มารีวิวอัปเดตสินค้าหน้าร้านให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันสินค้าเรามีสองฝั่งครับฝั่งนู้นก็จะเป็นเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวครับ อ่าสต็อกแน่นๆครับ มาอีกหนึ่งคันครับรถขุดที่ผมพูดถึงนะครับ ลดราคาลงมาอีก สองหมื่น นะครับเหลือ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับเหลือ สองแสนสามหมื่น บาท ตัวนี้ก็ถือว่าสวยๆ บูมนะครับ ไม่มีเชื่อมไม่มีหัก นะครับ อ่ะวันนี้ให้ดูแบบชัดๆเลย นะครับเป็นรถขุดนะครับ เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งขีดสาม มีเล่มทะเบียนครบนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ใครที่เป็นสายจกนะครับตัวนี้เลยนะครับราคา สองแสนสามหมื่น บาทสภาพถูกๆเลยนะครับ มารถเกี่ยวครับรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ รถสวยครับตัวนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รถเดิมนะครับมี ปูเลตมาครึ่งหนึ่งเนาะคันนี้ราคา ห้าแสนสามหมื่น บาทราคาคุ้มๆนะปกติช่วงฤดูเกี่ยวเนี่ยมีถึง หกแสน ต้องมีอ่ะนะครับต้องต้องมีย่างถึง หกแสน อันนี้เราก็รวม ห้าแสน ห้าแสนสามหมื่น บาทผมก็รวมเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับเช็คพร้อมเกี่ยวให้นะครับส่วนตัวนู้นนะครับก็รถ ปีเดียวกันรุ่นเดียวกันแต่ราคามาไม่เหมือนกันเนาะคันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับตัวนี้จะอยู่ที่ราคา ห้าแสนเก้าหมื่น รถปีหกหนึ่งเหมือนกันครับเป็น ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ ตัวนี้ช่วงล่างสวย อ่าช่วงล่างสวยมาก นะครับตัวนี้จากเปิดขาย หกแสนหนึ่งหมื่น นะครับเหลือ ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับเหลือ ห้าแสนเก้าหมื่น บาท นะครับตัวนี้ก็ลดลงมาเยอะเหมือนกัน ส่วนด้านหลังนะครับ ก็คุณพ่อกำลังรีวิวก็จะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ กำลังปรับดินกำลังไถอยู่นะครับ ตัวนั้นก็อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนั้นเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ รถจดปี สองห้าหกห้า นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินอ้อมไปนะครับ เดี๋ยวรีวิวรถตรงนี้เสร็จก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรถที่ เตรียมส่งมอบนะครับ รถที่จองวันนี้ก็จะไปส่งรถเกี่ยวนะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า ที่อำเภอโคกโพชัย จังหวัดขอนแก่นนะครับ เอ็ม ห้าพัน สองคันนี้ก็ติดจองแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ยันมาสี่สิบห้าแรงลูกค้าสีธาตุก็ใกล้แล้วนะครับ มารถตีนา อ่า อุปกรณ์ เท่าที่เห็นนะ มีล้อเหล็กนะครับ มีล้อเหล็ก เนี่ยผมไปปั่นนาผมมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ผ่านการใช้งานมาแล้ว ที่จริงเป็นรถยกนะครับ เป็นรถยก อ่า ก็ถอดออกนะครับ เผื่อโซนภาคกลางอยากได้ นะครับ ไปพร้อมกับล้อเหล็กแบบนี้นะครับ ผมขายในราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะ ระบบถือว่าพร้อมใช้งานเลย เครื่องเกียร์ดี ผ่านการใช้งานแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าไปรีวิวในนาตัวเองมานะครับ ไปปั่นนามานะครับ ก็ใช้ล้อเหล็กนี่แหละช่วยได้นะครับ ไม่หล่มนะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบ ชั่วโมงนะครับ ไม่ขาดนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง บี นะครับ ตัวนี้ก็รอไปเช็คสภาพนะครับ ก็เบาะเป็นเบาะเคอร์กี้ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเบาะเดิมเช็คทำสีใหม่อะไรใหม่ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ พอเช็คเสร็จแล้วทำสีอะไรเสร็จแล้วพร้อมหางนะครับ ก็จะจบรวมๆอยู่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ คูโบต้านะครับ ตัวนี้ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อนสี่ล้อ ห้าสิบ แรงม้า ผมเพิ่งรีวิวคลิปไปเมื่อวานนะครับ ปะทะกับ ห้าสิบ นะครับ ผมรีวิวไปในคอนเทนต์ ห้าสิบ แรงราคาเริ่มต้น สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท คันนี้เลยครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ เป็นรถที่เหมาะกับงานทำไร่ งานดัน งานไถนะครับ กำลังเยอะๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู แปด เกียร์เดินหน้า สี่ เกียร์ถอยนะครับ ได้อุปกรณ์ สอง ชิ้น ได้ด้านหน้า ได้หาง ถัดมาครับ เป็น เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง บี นะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ด้านหน้า ได้หาง สาม นะครับ ใบ ยี่สิบหก นิ้ว สวยๆนะครับ รถสวยๆนะครับ เก็บสีคันล่างให้นิดหน่อยครับ อ่า เก็บงานให้นิดหน่อยแล้วเรียบร้อยนะครับ รถถือว่าสภาพพร้อมใช้พร้อมลุยเลย คันนี้เอาไปในราคา สี่แสนเก้าหมื่น บาทครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาท มาอีกหนึ่งคันครับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ตัวนี้เป็น เอส พี แท้นะครับ ไม่ใช่ เอส พี ดี ที นะครับ ตัวนี้เป็น เอส พี แท้นะครับ สีนะครับ ดูครับ สีเรียมๆเดิมๆ น็อตคาน น็อตใบมีดครับ สวยๆ แห้งๆเลยครับ คันนี้เอาไปในราคา สี่แสนเก้าหมื่น บาทเหมือนกันนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวรวมเช็ครวมเปลี่ยนใบผานรวมแถมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเหลวให้นะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนครบนะครับรถจดทะเบียนปีสองห้าหกห้าใช้งาน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงรถสวยมาก นะครับมา แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ทำโฉม เอส พี นะครับยางสวยสี่เส้นนะครับสภาพยาง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใบมีดเปลี่ยนใหม่ของเหลวเปลี่ยนใหม่ลูกหมากคานหน้าเช็คใหม่นะครับอุปกรณ์ได้สองชิ้นหน้าหลังแผ่นหลังคากระจกเบาะไฟท้ายไฟเลี้ยวชุดท้ายนะครับเก็บงานเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับอ่าตัวนี้เอาไปในราคา สี่แสนหกหมื่น บาทครับ สี่แสนหกหมื่น บาทเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับตัวนี้เป็นรถปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับปี หกสิบ นะครับ ถัดมานะครับ คันนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special นะครับเครื่องยนต์จะเป็นสี่สูบ Direct Injection ครับ อ่าก็จะรุ่นใหม่กว่าตัวนั้นนะครับแค่ปีเดียวนะครับตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัว Special แท้นะครับ ฝาท้ายเนี่ยตรงนี้มันจะทึบ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นมาเป็น แอล สี่สิบเจ็ด นะครับชุดท้ายตัวพวกนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับพอดีถอดออกไว้นะครับได้ด้านหน้าได้หางสองชิ้นเหมือนกันยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะครับคันนี้เอาไปในราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับใบมีดก็เปลี่ยนใหม่เก็บงานทำสีของเหลวใหม่ปั๊มไฮดรอลิกใหม่นะครับคันนี้นะ ไฮดรอลิกเร็วๆเลยนะครับ ถัดมา แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะครับประวัติก็เป็นรถหลุดจองนะครับหลุดจองลูกค้าจองไว้เงื่อนไขทำธกสช้าก็พ่อค้าก็ขอเอามาขายใหม่นะครับขอเอามาขายก่อนนะครับตัวนี้ก็ เอาไปในราคา สามแสนเก้าหมื่น นะครับเช็คร้อยพร้อมใช้ยางใหม่สี่เส้นนะครับตัวนี้ไม่ต้องโฆษณาเยอะรถพร้อมส่งได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะครับหนึ่ง สอง สามพร้อมส่งได้เลยไม่ต้องรอจองปุ๊บส่งได้ปั๊บพร้อมประกันเครื่องยนต์ให้นะครับหกเดือนหลังการขายนะครับรถเช็คร้อยพร้อมใช้แบบนี้นะครับการันตีนะครับเครื่องไม่หลวมไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับทุกคันนะครับอันนี้อีกหนึ่งคันครับ ใครที่ต้องการรถไปตัดหญ้านะครับตัวนี้ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที พร้อมหางตัดหญ้าใหม่นะครับเป็นหางตัดหญ้าใหม่นะครับตัวนี้ไม่ชั่วโมงขาดนะครับแปดร้อยสิบสองชั่วโมงนะครับตัวนี้พร้อมหางตัดหญ้าใหม่หนึ่งเมตรยี่สิบของ เค พี ดี นะคันนี้ผมขายในราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับถือว่าสภาพสวยๆนะครับเป็นเครื่องยนต์ อ่า Direct Injection ครับสามสิบหกแรงม้านะครับสภาพพร้อมใช้เลยนะครับพร้อมลุยมาอีกหนึ่งคันครับยันม่าสามสิบเก้าแรงม้านะครับคันนี้จากสองหกห้านะครับวันนี้ผมปรับลดราคาเหลือเพียง สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเหลือเพียง สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ผานบุกเบิกนะครับจะเป็นหางสี่นะครับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ อ่าสวยๆนะครับรถปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับคันนี้นะ ถัดมา แอล สามหกศูนย์แปด ครับ สามหกศูนย์แปด ตัวนี้เป็น เอส พี นะครับ เป็นเครื่องยนต์สามสูบ Direct น้องๆ น้องๆ แอล สี่สิบ นะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยางใหม่สี่เส้นเช็คร้อยครับ ราคาเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบเหมือนเดิมจัดส่งฟรี สามร้อย กมครับ ถัดมา แอล สามหกศูนย์แปด ครับ ตัวนี้ขายตามสภาพนะครับทำสี ชุดล่างให้นะครับ เก็บจุดรั่วซึมให้แล้ว สภาพยาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์ด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับ ย้ำอุปกรณ์ด้านหน้าชิ้นเดียว ราคา สี่แสน บาท เอ้ย ไม่ใช่ราคา สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับ โอ้ย ทำไมจะแพงกว่า สี่สิบ เนี่ย สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับ คันนี้นะ อ่า ดูนะครับ ซ้ายขวานะครับ ให้ดูได้แบบชัดเจนนะครับ รถใช้งานปกตินะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ สองพันเก้าร้อย ชั่วโมง แต่คันนี้ไม่ได้เก็บสี ไม่ได้แบบเช็คเต็มร้อยเต็มระบบนะครับ ก็เลยว่าบอกขายขายตามสภาพนะครับ ราคาเพียง สองแสนสี่หมื่น มาเช็คร้อยอีกหนึ่งคัน ยางใหม่สี่เส้น แอล สามหกศูนย์แปด ท้ายเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟสปอตไลท์นะครับ อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังครับ ใช้งาน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงการทำงานนะครับ แป๊บสายไฮดรอลิกไฟหน้านะครับ กระจังหน้าพวกนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดครับ ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่น บาทครับ คันนี้ สองแสนเก้าหมื่น บาท เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสี่ นะครับ มาอีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นครับ แอล สามสองหนึ่งแปด ดี ที นะครับ ตัวนี้รถจดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ใช้งาน สองพัน กับ สิบ ชั่วโมงการทำงานนะครับ คันนี้เดี๋ยวผมแถมเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่นะครับ เอาไปในราคา สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ สองแสนแปดหมื่น บาท รถสวยมากนะครับ อ่ะ ให้ดูท้าย ให้ดูใกล้ๆนะครับ ให้ดู หัวน็อต คลัตช์ไม่เคยตัด นะครับ สองพันสิบเอ็ด ชั่วโมงแล้วนะครับ คันนี้ สองพันสิบเอ็ด ชั่วโมง ปี หกหนึ่ง นะครับ คันนี้ปี หกหนึ่ง เอาไปในราคา สองแสนแปดหมื่น พร้อมหน้ากาก พร้อมยางหน้า พร้อมท่อซิ่งนะครับ แถมให้ สาม อย่างเลยคันนี้ เอาอีกหนึ่งคันครับ แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สาม สูบ Direct นะครับ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ คันนี้เอาไป สองแสนเจ็ดหมื่น บาทถ้วนนะครับ ใช้งานพันกับ ห้าสิบหก ชั่วโมงการทำงานนะครับ หลักร้อยเหมือนเดิมนะครับ ใช้งานน้อยนะครับ ตัวนี้ใช้งานน้อย รถเดิมๆนะครับ อ่ะ มาโรตารี่มือสองนะครับ เหลือของยันม่า เมตรหก ตัวนี้เอาไปของ ซี เอ็ม ที นะครับ เอาไป สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ โรตารี่ตาช้างตัวนี้ติดจองแล้วไปลาว ตัวนี้สวยๆครับ ตัวนี้เอาไป สี่หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ตัวหน้าเอาไป หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ใส่ เค อาร์ ที ใส่ บี ยี่สิบสี่ ได้นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นหางตัดหญ้านะครับ ถ้าใครอยาก ได้ราคาก็โทรมาสอบถามผมได้นะ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ มาอีกสามคัน คันนี้จะเป็น แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะครับ เช็คร้อยเหมือนกันนะครับ สภาพยาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คันนี้เอาไปในราคา สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ อุปกรณ์ สอง ชิ้นด้านหน้าผานพวนเหมือนเดิมนะครับ รถสวยๆ สามสิบหก สามสิบเก้า ช่วงนี้รถไถขนาดกลางรุ่นใหม่ๆเนี่ยของเรามีเยอะ ตัวนี้ยันม่าสามสิบเก้า แรงม้า ตัวนี้ก็ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รวมเช็คเก็บจุดรั่วซึม ล้างขัดสีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ ตัวนี้ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ส่วนคันนี้สภาพสวยขึ้นมาอีกนะครับ รถปี หกสาม นะครับ สภาพกิ๊บๆเลย คันนี้เอาไปในราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผมแถมผานพวนให้ใหม่นะครับ เพราะคันนี้ไม่มีผานมานะครับ รถสวยมาก เดิมมากแห้งมากนะครับสำหรับยันม่าสามสิบเก้า แรงม้า วันนี้น้องฟุกก็เตรียมล้างนะครับ เตรียมล้างส่งลูกค้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่นะครับ แท็กรถเกี่ยวต่างๆมีครบนะครับ หรือว่าจะเป็นสีรถไถแผ่นหลังคานะครับ เครื่องอัดฟางตัวนี้อยู่ที่ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ ใหม่มือหนึ่งนะครับ รับประกันหนึ่งปีเต็มจากโรงงานนะครับอ่ะวันนี้พาชมนะครับ สต็อกอะไหล่อุปกรณ์ของเรานะครับ เดี๋ยวไปดู ด้านหลังกันบ้างนะครับ ลูกค้ามามาจองก็มีห้องแอร์ให้นั่งมี พื้นที่ข้างนอกให้นั่งครับ อันนี้ก็จะเป็นสต็อกยางนะครับ ยางก็สต็อกแน่นๆนะครับ มาดู แอล สี่สิบ เอส พี ครับ อันนี้สี่สิบแรงม้า คุณพ่อกำลังปรับโรงล้างรถครับ อันนี้ราคาอยู่ สามแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่ครับ เช็คร้อยนะครับ รถสวยๆนะครับ รถปีหกห้า ไมล์พันเจ็ดครับ ไมล์พันเจ็ดนะครับ ตัวนี้ไมล์พันเจ็ด อ่า ส่วน บี ยี่สิบสี่ นะครับ อยู่อู่สี อันนั้นก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอู่ที่เรากำลังเช็ครถนะครับ จองแล้วก็จะมาเก็บงานอยู่ที่นี่นะครับ เหมือนคันนี้ไปสปป.ลาวครับ เอฟ ซี ทางลาวจองเมื่อวานนี้ ก็ เก็บงานอยู่ที่นี่ครับ เก็บงานเก็บสภาพก่อนนะครับ เช็คเก็บจุดรั่วซึมต่างๆ วันนี้ก็จะมีเปลี่ยนสายพานเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ standard ครับ พวกลูกปืนลูกหมากนะครับ พวกนี้นะครับที่เราจะต้องไปใช้งานเราเก็บให้หมดนะครับ ตัวนี้ก็ไปสปป.ลาวนะครับ นครหลวงเวียงจันทร์นะครับ เพิ่งจองออนไลน์มาเมื่อวาน ส่วนตัวนี้รถเกี่ยว เจ็ดสิบ นะครับ ก็ ลูกค้าจาก จังหวัดสกลนครครับ มาจองก็กำลังเช็ค นะครับ ส่วนตัวนี้ครับ สามสิบสี่ แรงข้างๆกัน ขายดีมากนะครับ สามสิบสี่ เนี่ยงบน้อย แต่เช็คร้อยครับ พวกนี้ก็งบไม่เกิน สองแสน เช็คใหม่ทั้งหมด ตัวนี้ก็ เอฟ ซี ทางอำเภออุบลรัตน์นะครับ จังหวัดขอนแก่นมาจอง นะครับ อันนั้นก็ สามสิบสี่ ครับ เก็บงานทำสีเสร็จแล้วเรียบร้อย นะครับทำสีเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือทำฝากระโปรงครับทำสีกระโปรงทำฝาใหม่ นะครับ รถเกี่ยวตรงนี้ก็จองหมดแล้วนะครับ จองหมดแล้ว อ่ะใครที่สนใจนะครับ อยากได้รถไถรถเกี่ยวหรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ โทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี รถทุกคันเราขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม นะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ ขอบคุณครับ